ครับก็จะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลก็จะเอางานวิจัยงานวิชาการนะฮะ ลงมาสำหรับชุมชนสังคมนะครับเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับอย่างในปีนี้ธีมก็จะเป็นเรื่องของ Healthy Together นะครับชุมชนเมืองสุขภาพดีก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของ ชุมชนเมืองนะครับที่ทุกคนก็อาศัยอยู่นะครับเขาบอกว่าในในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยคนเกินครึ่งของโลกนะฮะเอาเอาระดับโลกเนี่ยอาศัยอยู่ในเขตที่เขาเขาเรียกว่าชุมชนเมืองนะครับเพราะฉะนั้นชุมชนเมืองนำมาซึ่งโอกาสทางเศรษฐกิจนะครับในการบริการให้บริการอะไรต่างๆธุรกิจต่างๆเกิดในเมือง ในขณะเดียวกันก็จะนำมาในในมิติสุขภาพมิติสาธารณสุข ซึ่งในงานนี้เราก็จะมีการพูดคุยเสวนาเพื่อ หาทางแก้ไขทางแก้ปัญหาหรือแนวทางที่จะ ทำให้เมืองของเราดีขึ้นแล้วก็คนในเมืองสุขภาพดีขึ้นครับผมกลุ่มหลักๆก็น่าจะเป็นผู้บริหารเมืองนะครับถ้าพูดง่ายๆเพราะว่างานนี้เราต้องการให้ เราต้องการพูดคุยถึงปัญหาให้ผู้บริหารเมืองเห็นผู้บริหารเขตเมืองทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทางกทม ทางจังหวัดนะครับในเขตเทศบาลเนี่ยเราถือว่าเป็นชุมชนเมืองทั้งนั้น ได้เห็นว่าเอ๊ะปัญหามันมีอะไรแล้วแนวทางแก้ปัญหาเป็นอย่างไรแล้วก็เราต้องการข้อมูลที่เป็นเหมือนกับข้อมูลนำเข้าในการที่จะทางมหาวิทยาลัยมหิดลจะได้เอาไปเอาไปเป็นหัวข้อวิจัยเพื่อที่จะนำองค์ความรู้กลับมาช่วยช่วยเมืองแก้ปัญหาในอนาคตครับเช่นช่วงเช้าก็จะเป็น เสวนานะครับที่มีท่านรองผู้ว่าทวิดามานะครับท่านอาจารย์ชนนทองจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ท่านอาจารย์ปิยมิตรจากคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีก็จะมาคุยในภาพใหญ่ ในช่วงบ่ายเราก็จะมี การนำเสนอผลงานของท่านอาจารย์นะครับอย่างที่ยืนกันอยู่ตรงนี้นะครับสองท่านเดี๋ยวคงได้เล่ารายละเอียด นอกจากนั้นเราจะมีเราเรียกเราเรียกว่ามีมี ทอล์กนะฮะมีทอล์กในประเด็นที่บางที ยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของทันตแพทย์นะเราจะมีเรื่อง การดูแลสุขภาพช่องปากในเด็ก นะครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง พูดถึงเท่าไหร่อาจารย์
วัยรุ่นนะคะ
วัยรุ่นนะครับ
จัด จริงๆไปถึงผู้สูงอายุได้เลยค่ะ
อ่าแล้วก็อันหนึ่งที่คนในเมืองถามมีคำถามมาตลอดก็คือเรื่องของการจัดฟัน นะครับว่าเอ๊ะมันจำเป็นอย่างไรอันเนี้ยก็ได้ทีมคณาจารย์จากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมามาพูดคุยนะครับในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับเรายังมีเรื่องของ เอ่อยุงภัยร้ายในเมืองเออหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราอยู่ในเมืองเนี่ย ยุงยังก่อโรคอะไรเรานะอย่างเช่นไข้เลือดออก นะครับไข้ซิก้าชิกุนคุนย่าอะไรเหล่านี้ก็ได้ทีมคณาจารย์จากคณะเวชศาสตร์เขตร้อนของมหาวิทยาลัยมหิดลก็จะมา มาพูดคุยแล้วก็พูดถึงแนวทาง การป้องกันอะไรต่างๆนะครับหรือเราก็จะมีเรื่องของคณะกายภาพบำบัดนะครับก็จะมาจัดหัวข้อหนึ่งเลย ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยออฟฟิศซินโดรมเนี่ยคนที่ทำงานจะออนไลน์ช่วงนี้หรือว่าอยู่ในเมืองนั่งหน้าคอมนานๆเนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง session เพราะฉะนั้นก็เป็นประโยชน์กับทั้งในระดับบุคคลเนาะสมมุติไม่ได้เป็นบอกเอ๊ะเราไม่ได้เป็นผู้บริหารเมืองจะมาได้ไม่มาเลยครับเชิญชวน แล้วก็อาจจะได้น่าจะได้ประโยชน์กับท่านด้วยนะครับ
ก็จริงๆก็อยากจะอยากจะเชิญชวนทุกท่านมานะคะ เพราะจริงๆแล้วเรา healthy together แปลว่าเราอยากจะ together ไปด้วยกันนะคะ ทั้งหมดทุกคนนะคะ ทุกคนที่ที่ที่ใช้ชีวิตมีไลฟ์สไตล์แบบว่าในเมืองยังทานอาหารเมืองอยู่นะคะ ทานขนมเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากให้ทุกคน healthy together ไปด้วยกันจริงๆ ก็ก็ไม่ไม่ไม่ใช่แค่ว่าคนไม่ใช่แค่ว่าคนตาดีนะคะ ก็คนตาบอดหรือว่าหรือผู้ที่มีความพิการอื่นๆด้วยนะคะ ก็ไม่อยากให้ไม่อยากให้ ทิ้งใครไปข้างหลังนะคะค่ะ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับให้ประชาชนคนไทยทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับการทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างกิจกรรมบำบัดนะครับ อาชีวบำบัดนักสังคมศาสตร์ แล้วก็ หลาย ๆ ส่วนที่เกี่ยวข้องในการทำให้คนดีคนหนึ่งนะครับ ที่เขาไม่มีบ้านเป็นขอทาน หรือว่าป่วยทางจิตแล้วไม่มีคนรับนะครับเขายังเป็นคนดีอยู่นะครับ มาช่วยกันให้เป็นพลเมืองดีกันครับ
ก็ ลงทะเบียนได้ผ่านระบบออนไลน์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดอาจจะต้อง
เข้าไปทาง Facebook MUSEF ก็ได้ค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อก็จะมีเอ่อให้ลงทะเบียนได้อยู่มี คิว อาร์ code ให้สแกนได้เลยค่ะ
ครับผมแล้วก็งานจัดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยานะครับจริงๆ เอ่อเมื่อกี้ผมผมไม่ได้พูดถึงว่าทำไมถึงมาจัดเดือนกันยาแล้วปลายเดือนเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ มีวันสำคัญวันหนึ่งของพวกเราชาวมหิดลก็คือวันมหิดลนะครับวันที่ยี่สิบสี่กันยานะครับเพราะฉะนั้น งาน MUSEF ก็คิดว่าน่าจะจัดในช่วงปลายเดือนกันยาของทุกปีนะครับเป็นเวทีที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลจะได้ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมให้กับประเทศชาติของเราครับผมก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับสนใจก็ลงทะเบียนผ่าน ช่องทางต่างๆนะถ้านึกอะไรไม่ออกเข้าไปมู Facebook นะครับ MUSEF Conference เข้าไปดูที่นั่นจะมีรายละเอียดทั้งหมดให้ครับผม